ผู้นำชุมชนในตำบลเหล่าไฮในอำเภอเขื่อนคำแก้วค่ะขออภัยค่ะในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะคะก็มีการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามขบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงในเขตป่าชุมชนอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี หลังผู้ร่วมขบวนการไม่สามารถชักลากไม้ออกมาจากพื้นที่ได้เพราะว่าชาวบ้านนั้นเข้าไปพบก่อน ผู้นำชุมชนและชาวบ้านชาตยานนท์ตำบลเหล่าไฮอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรตรวจสอบไม้พะยูงอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีที่ถูกลักลอบตัดในป่าชุมชนซึ่งต้นพะยูงที่ถูกตัดมีขนาดความยาว สิบสอง เมตรวัดรอบลำต้นได้ หนึ่งเมตรห้าสิบ เซนติเมตรแต่ยังไม่มีการชักลากออกมาจากป่าเนื่องจากชาวบ้านไปพบขณะขบวนการลักลอบตัดไม้กำลังใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดไม้พะยูงเป็นท่อนๆให้ง่ายต่อการลำเลียง นายสมพรชัยนาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชตายานนท์บอกว่าป่าชุมชนแห่งนี้มีไม้พยุงอยู่เป็นจำนวนมากแต่ละต้นมีขนาดใหญ่และมีอายุเกือบ
แต่เฮาก็เฮ็ดไว้เป็นการ เป็น
หนึ่งร้อย ปีทำให้กลายเป็นเป้าหมายของกลุ่มผู้ค้าไม้พยุงในพื้นที่และมีการลักลอบตัดไม้พยุงอยู่บ่อยครั้งแต่ก็ไม่สามารถจับผู้ก่อเหตุได้แม้ชาวบ้านจัดเวรยามเฝ้าระวัง
พญานาค จับได้จับ
ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมมีกลุ่มชาย ห้า คนเข้ามาลักลอบตัดไม้พยุงดังกล่าวและหลังเกิดเหตุชาวบ้านได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคำเขื่อนแก้วแล้ว
ถือว่างามเลย